สวัสดีครับ วันนี้วันพุธที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนะครับ เรามาวางแผนเทรดทองคำกันนะ มาดูที่ time frame สี่ ชั่วโมง เมื่อวานเขาก็ยัง sideway อยู่ในกรอบนะครับ ทีนี้ที่เรา ตั้งไอเดียกันไว้ว่ามันจะเป็น correction อ่ะ ตอนนี้มันก็คล้ายๆจะเป็น correction นะ ถ้าเราดูภาพเนี่ย เหมือนกับว่าเขาอาจจะเป็นสามเหลี่ยมก็ได้นะครับ ก็คือ เขา ทำ A B C D แล้ววันนี้ถ้าเขามีการย่อลงมา แต่ว่าไม่หลุดเส้น trend line เอ ซี เนี่ย มีโอกาสที่เขาจะ rebound กลับขึ้นไปได้นะครับ อันนี้เป็นมุมมอง ถ้าเขาสมมติว่าเขาเป็นสามเหลี่ยม ก็คือพวกพวกสามเหลี่ยมเนี่ย มันจะเป็น pattern นะ หรือว่า เป็นรูปแบบที่เป็น continuation หมายความว่าไง มาทางไหนเกิดสามเหลี่ยม แล้วก็จะไปทางนั้นนะ ถ้าขึ้นมาเกิดสามเหลี่ยมเราก็จะขึ้นต่อนะครับ ทีนี้ มุมมองของสามเหลี่ยมเนี่ย ถ้ามันไม่ใช่นะ ถ้ามันไม่ใช่สามเหลี่ยมเนี่ย มัน มีโอกาสที่จะหลุด ไอ้ขา E เนี่ย มันไม่ใช่ขา E ใช่ไหม มันหลุดเส้น trend line เอ ซี แล้วก็หลุด จุด C เนี่ยที่ สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เนี่ย ก็มีโอกาสที่เขาจะไม่ใช่สามเหลี่ยมนะ ถ้ามันหลุดเส้น หรือว่าหลุดราคา สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เนี่ย มันจะวิ่งไปหาแนว order block ข้างล่างนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ จะเทรดก็ต้องระมัดระวังด้วยนะ ถ้าถ้าสมมุติอันดับแรกเนี่ย เราตีเส้น trend line ไว้ก่อนนะ จากจุด A ไปจุด C ที่เราตั้งสมมติฐานว่าเป็นสามเหลี่ยมเนี่ย ถ้าเขาเริ่มหลุด โอเค นี้เริ่มระวัง ถ้าเขายิ่งหลุด สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เนี่ย ก็ให้ระวังไว้มีโอกาสที่มันจะร่วงลงไปที่ order block ข้างล่างได้ ทีนี้ถ้ามันเป็นอย่างนี้จริง ไอ้ order block ที่อยู่ข้างล่างเนี่ย เราสามารถที่จะใช้ buy ได้นะครับ แต่ว่า ผมอยากให้หาพวก confirmation สักนิดนึงนะ ไม่ว่าจะเป็น invert head and shoulder หรือว่าพวก คิว เอ็ม คิว เอ็ม ให้หา พวก pattern กลับตัวใน time frame รายนาทีนะครับ เพราะว่าไอโซน order block เนี่ยมันค่อนข้างที่จะกว้างนะ เราใช้ในการ buy เนี่ยมันมี stop loss กว้างเกินไปนะครับ อ่ะโอเค แผนใน time frame สี่ชั่วโมงก็คือ ถ้า มันหลุดลงมาหา order block ให้เรา buy ที่ order block แต่ว่าต้องมี pattern กลับตัว ทีนี้ถ้ามันไม่หลุดหลังเป็นสามเหลี่ยมจริง บอกว่า เพื่อนๆบอกว่าอยากจะหาโอกาส buy ขึ้นไป เพราะว่ามันเป็น continuation pattern น่าจะต้องไปหาโอกาส buy ใน time frame รายนาทีนะ ผมคิดว่านะ แต่ว่ารายนาทีมันก็มีความเสี่ยงเช่นเดียวกัน เพราะว่าสามเหลี่ยมเนี่ยมันเล่นยากนะครับ ถึงแม้ว่าเราบอกว่าเราอยากจะ buy ที่จุด E แต่ว่าเราก็ต้องมี stop loss แน่นๆนะ เพราะเกิดมันไม่ใช่สามเหลี่ยมอะมาหลุดลงไปข้างล่าง เราก็อาจจะโดนลากได้ถ้าเราไม่ stop loss นะครับ โอเค นี้ไปดูใน time frame หนึ่ง ชั่วโมง มีมุมมองให้เราเทรดไหม time frame หนึ่ง ชั่วโมงเมื่อวานนี้ ถ้าจะเทรดอ่ะ มันก็เทรดได้ตอนที่มันลงมา demand zone นี้นะ แต่ผมบอกว่า demand zone นี้มันไม่ค่อยแข็งแรงใช่ป่ะ มันขึ้นไป มันอาจจะไม่ได้ break high นะครับ มันอาจจะมีการย่อ มันก็ มันก็มีการย่อตอนดึกๆ เช่นเดียวกันนะครับ อืม เพราะฉะนั้นแนวรับแนวต้านที่เราเห็นเนี่ย มันมีโอกาสที่จะใช้งานได้นะ แต่ว่าเราก็ใช้งานด้วยความระมัดระวังนะ ทีนี้วันนี้คือเขาอยู่กลางทางนะ ตรงนี้เขาอยู่กลางทาง มันไม่มีแนวรับแนวต้านให้เราเห็น ถ้าสมมติเขาขึ้นต่อแนวต้านอันเนี้ย มันก็ใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันใช้มาแล้วสองครั้ง เนี่ยเขาขึ้นมาใช้ครั้งที่หนึ่ง เขาขึ้นมาใช้ครั้งที่สอง ถ้าสมมติขึ้นมาใช้ครั้งที่สามอีก ผมคิดว่ามีโอกาสทะลุสูงนะ เพราะฉะนั้นแนวต้านนี้เราไม่ใช้ แนวรับล่ะ แนวรับตรง demand zone ที่เราบอกกันไว้เมื่อวานนี้ว่ามันไม่แข็งแรง มันอุตส่าห์รับได้หนึ่งครั้งแล้ว ถ้ามันลงมาครั้งที่สองเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะรับอยู่หรือเปล่า มันอาจจะทะลุลงไปหา demand zone ข้างล่าง เพราะฉะนั้นใน time frame หนึ่งชั่วโมง มุมมองที่ที่เป็นไปได้เนี่ย ก็คือว่าถ้าเราจะเทรดจริง รอให้มันลงมาหา demand zone ข้างล่างดีกว่านะครับ ก็คือ สี่พันสองร้อยยี่สิบหก สี่พันสองร้อยสี่สิบสี่ แล้วเรา buy ที่นี่ดีกว่า มันจะใกล้เคียงกับ order block ของ time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ เราจะหาพวก pattern กลับตัวแล้วค่อย buy ขึ้นไปนะครับ ทีนี้ถ้าบางคนบอกว่า เฮ้ยโห กว่ามันจะลงไปให้เรา buy เนี่ย มัน มันลงไปเยอะนะ จะ sell ก่อนได้ไหม ถ้าจะ sell เนี่ย ต้องไปดูในมุมมองของ time frame รายนาทีนะครับ ว่า เฮ้ย มันมีมุมมองให้เรา sell ตรงไหนได้บ้างนะครับอ่ะมุมมองใน time frame สี่ชั่วโมงก็ประมาณนี้เนาะ มันกลางทางเรารอต้องรอนะ ให้มันลงมาที่ demand zone ข้างล่างเราถึงจะ buy ส่วน sell เราไม่แนะนำเพราะว่าไอ้ supply zone นี้มันถูกใช้มาแล้วสองหน ถ้ามันขึ้นมาอีกมันมีโอกาสทะลุไป high สูงนะ ทะลุ high ขึ้นไปได้นะครับ อ่ะโอเค ทีนี้ไปดู time frame สิบห้า นาทีสิ มีมุมมองให้เราเทรดไหม time frame สิบห้า นาทีก็ไม่มีนะ มุมมองมันคือมัน sideway อะนะ มัน sideway ในกรอบ sideway ในกรอบอะไร sideway ในกรอบ high low ของเขานะครับ ก็คือเขามี high low อยู่ high อยู่ที่ สี่พันสามร้อยห้าสิบสาม low อยู่ที่ สี่พันสองร้อยห้าสิบเจ็ด นี่เกือบร้อยเหรียญนะ กรอบของเขาเนี่ยนะครับ กรอบการเทรดของเขาเป็นเด้ง sell เนี่ยเกือบร้อยเหรียญ แต่บังเอิญว่ามัน sideway อยู่ข้างในนี้ ไอ้เส้นสีแดงที่ผมตีเนี่ย ก็คือบริเวณที่มันเป็นขา C นะ สมมุติตั้งสมมติฐานใน time frame สี่ ชั่วโมงว่าตรงนี้เป็น A B C D ถ้าสมมติวันนี้ราคามันหลุดไอ้ตรงขึ้น C ลงมาเนี่ย ก็สามเหลี่ยมมันก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับ ทีนี้ time frame สิบห้า ทีมันมัน sideway อะนะครับ มัน sideway เรามีแนวรับอยู่ที่ สี่พันสองร้อยยี่สิบหก สี่พันสองร้อยสี่สิบสี่ เป็นแนวเดียวกันกับ time frame เอช หนึ่ง แล้วก็ order block ของ เอช สี่ ด้วยนะ เพราะฉะนั้นถ้าลงมาตรงนี้ก็ buy โดยที่เราหาพวก pattern กลับตัวใน time frame เล็กนะครับ อาจจะเป็น ห้า นาทีหรือว่า หนึ่ง นาทีลองดูนะครับ แต่ตอนนี้ราคาณปัจจุบันเนี้ยมันอยู่กลางทาง เพราะฉะนั้นในมุมมองของผม สิบห้า นาทีเนี่ยไม่มีมุมมองให้เทรดนะครับ ไปดู ห้า นาทีแทน ห้า นาที ห้า นาทีเขาก็ยังพอมีมุมมองให้เราเทรดได้บ้างนะ เพราะว่าเขามีแนวรับแนวต้านอยู่นะครับ เมื่อวานเราบอกว่าถ้าเขาขึ้นมาแนว supply zone หรือ fair value gap ให้ sell ใช่ไหม แต่ว่ามันทะลุนะครับ คือเท่าที่ผมสังเกตนะปปัจจุบันนี้นะ เวลามันมีโซนเนี่ย เราต้องเผื่อไว้นิดนึงนะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะทะลุโซน เดี๋ยวนี้เวลาเขาใช้โซนเนี่ย เขาไม่ได้ใช้แบบว่าจิ้มแล้วก็ลง จิ้มแล้วก็ลงนะ เราจะต้องเผื่อนิดหน่อยนะครับ ซึ่งไอโซนที่ผมตีตอนนี้ก็เช่นเดียวกันนะ order block เนี่ย สี่พันสามร้อยยี่สิบสอง สี่พันสามร้อยยี่สิบเก้า เนี่ย คือเวลาที่เขาขึ้นมาเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขาจะใช้โซนแบบว่า โซนแบบชนโซนแล้วมีการย่อตัวหรือว่าชอบขึ้นไป แล้วก็มีการย่อตัวนี้เพื่อนๆต้องลองเก็บข้อมูลดูเช่นเดียวกันนะ เพราะว่าโซนผมก็ใช้โซนปกติที่ผมตีเป็นประจำแต่พฤติกรรมราคาในปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนไปนะ มันอาจจะไป เคลียร์ liquidity ของคนที่ sell ตรงนี้ก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวังนะครับ ทีนี้โซนใน time frame ห้า ที ที่เห็นนะ มันมีอยู่ สอง โซน ถ้าใครจะ sell ก็คือ order block สี่พันสามร้อยยี่สิบสอง ถึง สี่พันสามร้อยยี่สิบเก้า อันนี้เป็นโซนที่ หนึ่ง ถ้าจะ sell เนาะ อืม ส่วนโซนที่ สอง ก็คือ order block ข้างบน สี่พันสามร้อยสามสิบแปด ถึง สี่พันสามร้อยแปดสิบห้า อันนี้เป็นโซนที่ สอง ถ้าจะ sell นะครับ เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูว่า ตรงไหนที่มันแข็งแรงแต่แนะนำว่า เวลา sell เนี่ยก็ต้องมี เอส แอล ไว้ก่อนหรือว่าวาง เอส แอล ให้เหมาะสมนะครับ ไม่งั้นเราจะเสีย เอส แอล ฟรีๆนะครับ ส่วนโซน buy ใน time frame ห้า นาทีเนี่ยมี fair value gap อยู่ด้านล่างนะ ก่อนที่เขาจะ ขึ้นมาเมื่อวานเนี่ยเขาสร้างไอตัวแท่งเทียน imbalance เอาไว้นะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ใช้เนี่ยก็จะมี fair value gap ที่ สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึง สี่พันสองร้อยแปดสิบห้า อยู่ ถ้าลงมาเราก็ใช้ในการ buy แต่ว่าต้องมี เอส แอล เช่นเดียวกันนะครับ ในเมื่อราคามัน sideway นะครับ เราก็เทรด ตาม แนวรับแนวต้านไปก่อนนะครับ ก็คือว่า ชนแนวต้านเราก็ sell นะชนแนวต้านเนี่ยชนแนวต้านเรา sell แต่ต้องมี stop loss ชนแนวต้านเรา sell แต่ต้องมี stop loss ลงมาหาแนวรับเรา buy อาจจะต้องอรอพวก pattern กลับตัว เพราะว่า buy มีความเสี่ยงที่จะหลุด low ได้เช่นเดียวกันนะครับ อ่ะโอเค วันนี้คงมีประมาณนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวางแผนเทรดวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ